ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอกับ
Hmm.
โจรกระจอกอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ดูไว้เป็นแนวนะครับ ก็เราจะเดินเป็นกองโจรเหมือนเดิมครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้เขาตัดลูกสิบสามออกนะครับ ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ เราก็เดิน ก็เดินเป็น เหมือนมาตรฐานโดนตัดข้างเหมือนเดิมนะครับ ลูกนี้นะครับ ลูกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาห้ามาเก้าเนี่ย เราเราก็ใช้แผนนะครับ ขวาสุดซอยของเรานะครับ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ไป ยี่สิบสี่ แล้วก็เอา ยี่สิบสาม ไปให้ถึงเลข สิบสอง เลยนะครับ
Hmm.
ก็จะพอดีนะฮะ เขาจะเข้าไปเสียบ สิบแปด ไม่ได้นะครับ แต่แต่นี่เขาเดินมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่า แสดงว่าเขาเดินเดินดีนะครับ เดินถูกต้องเลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เราเอา ยี่สิบสาม ไป สิบแปด ก็ได้นะครับ กินคนละสองลูก แต่เราจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ เราก็เลยไม่เดินแบบนั้นนะครับ เราเดินแบบนี้ดีกว่าครับ
Hmm.
อ่า อันนี้ยังไงก็เสมอนะครับ เราจะชน สิบเก้า สิบหก ก็ได้นะครับ เมื่อกี้ หรือว่าเราจะเดินแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลูกเสมอไปนะครับ อันนี้อาจจะได้เปรียบนิดนึง แต่ว่า แต่ว่าก็ยังเสมออยู่นะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาเดินพลาดนี่เขาจะขึ้นฮอตไม่ทัน แต่นี่เขาเดินดีนะครับ ก็ถือว่าเสมอกันไปนะครับ อันนี้ก็เสมอไปนะครับ ทีนี้มาดูกระดานที่สองเขาก็ยังเล่นแผนเดิมนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้เขาเปิดก่อนนะครับ มาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แผนเดิมนะฮะ แผนเดิมแต่ว่ารูปแบบหมากมันจะต่างกันนะฮะ เพราะว่าเราเปิดหลังนะฮะ เขาเปิดก่อนเราเปิดหลังใช้แผนเดิมไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมครับ เข้ากินฟรีเลยครับ มาถึงจุดนี้เพื่อนเพื่อนเห็นแล้วนะครับว่าเขาเริ่มเสียเปรียบนะครับ เนี่ยมาถึงจุดนี้นะครับ ลูกเขาเปิดอยู่นะครับ เขาเปิดอยู่นะครับ เขาขึ้นฮอตไม่ได้นะครับ เอออ่าเสียฟรีหนึ่งลูกนะครับ อืม เสียฟรีหนึ่งลูกแล้วก็ยาวเลยนะครับ นี่ดูไว้เป็นแนวนะครับเผื่อใครเจอนะครับว่าจะทำยังไงต่อก็ทำแบบนี้เลยนะครับ เดินเหมือนมาตรฐานโดนตัดข้างนะครับ ตรงนั้นเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะไม่เสียเปรียบนะครับ อ่าคู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปนะครับ ก็เป็นว่าจบนะครับ อันนี้ดูไว้เป็นแนวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ผมเอาหมาก หมากไอ้กองโจรแล้วก็เจอกับ เจอกับมาตรฐานหรือว่าเจอกับอะไรที่แบบเล่นจริงๆนะฮะเล่นสดๆนะฮะ คือรูปแบบที่ยอดนิยมเขาเล่นกันนะฮะ แล้วก็เอามาลงกันนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆเจอนะครับ จะได้ดูไว้เป็นแนวนะครับ